เห็ดมื้อนี้ที่หาเด้อจ้า
มาเจอโมนี้บานเบิดมึงดิ เสียดายจัง อันนี้เห็ดไข่เด้อพี่น้อง เห็ดเห็ดไข่
นี่น้องเอ้ย
เจอเห็ดกอแดงพี่น้องเอ้ยมึงดิสองดอก
อุ้ย
ดอกใหญ่
ปีใหญ่
มึงดิแต่แซ่บจัง
อืม ดอกหนึ่ง เห็ดกอแดง อืม เยี่ยม
เจอไข่เห็ดละโงกยักษ์มึงดิคักจัง
อืม
<laughs> โดยหอไข่หัน ตื่นเต้น ไปหน่อยเห็ด
นี่เห็ดคนดงอ่ะ
เห็นเห็ดละโงกยักษ์เลยว่าเห็ดโคนดงนี่
ดงที่เนี่ย
<laughs>
คักจ้ะ เอาแล้วอันนี้จ้ะ อือหือ ติดหักเงาฮะ ปะนะไข่
เจอเห็ดกอแดงอีกแล้วแต่เน่าเบิดเสียดายจัง
สองดอก
เจอเห็ดผึ้ง หน้าเหลืองมันบ่เนี่ย งามจัง หิวข้าวนะคะ เข้ามากินมื้อสวยก็เบิดละ ก็เลยว่าอีหลาม อีหลามอ่าเฮ็ดกินส่วนนี้ อันนี้พอดีมีแอ่งน้ำอยู่ตรงนี้ แอ่งน้ำอยู่ตรง ตรงที่หาเห็ดนะก็เลยมาล้างนี่ค่ะ ล้างเห็ดไปแกงกันเด้อ
จักนาทีแล้ว จักไหนเห็นแล้ว
ไปหาบัง หน่อไม้มาได้นะคะ อันนี้มาฟันเป็นบังล่ามก่อนค่ะ แล้วก็เอาเห็ดยัดใส่ ดังไฟกันเด้อบัดทีเนี้ยเด้อ
หาเห็ดเบย ให้เข้าฉันล่ามล่ามล่ามเห็ดกินก่อนจ้า
เอาเห็ดยัดใส่บังบังล่ามก่อนเด้อ จ้า
เต็มขึ้นมาลง ค่อยเขย่าใส่น้ำ ไม่ดำอ่ะ
ยัดเห็ดใส่แล้วก็เติมน้ำใส่ไปค่ะ แล้วก็เอาปลาร้าใส่ชูรสใส่ค่ะ
ปลาร้า
มักหวานมักเอ้ยมักนัวมักเค็มก็ใส่เลย
อืมนายใส่ชูรสก่อน ไม่ใส่ชูรสก่อนลืม ผงนัว น้ำเป็น
บัดทีนี้ก็ ย่างไฟให้มันสุกเด้อจ้า ฝั่งหนึ่งย่างสุกอีกพลิกมาอีกไว้ฝั่งหนึ่งเด้อจ้า
ลามจนให้น้ำมันเดือดตอนนี้น้ำมันจะน้อยฟดออกสินี่เด้อเว้าไทยบ่ชัดนีุ่
ย่างจนให้น้ำมันเดือดฝุดๆแบบนี้เด้อ เห็ดจังอีส กค่ะ
เสร็จแล้วสุกแล้วค่ะ ลามเห็ดนี่ท้ายตรงนี้นี่เต็ม ตอนเทนะ หมดแล้วค่ะ หมดแล้ว แกงเห็ดลามลามใส่บังไม้ไผ่ค่ะแซ่บๆนำกันจ้ามา เสร็จแล้ว ชิมกัน อืมรสชาติโอเค อืม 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 บางลามอร่อยกว่ากันนะคะ หม้อก็เตรียมมาอยู่แต่บางลามแซ่บกว่า อืม อืม นัวชูรสพอดีปลาร้าพอดี อืม ร้อน ค่ะ บ๊ายบาย
อันนี้นะคะ เห็ดที่ได้มาวันนี้ค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ บ๊ายบาย ล้างเห็ดก่อนเด้อจ้า